อันนี้เขาต้องห้องดากอยู่เนาะ บ่หากล่อมเล่นขาดเครื่องแล้วบ่
ยัน มันถือกอกลางนี่
บ่หัก บ่ขาดเครื่องเนาะ
รักไม่ตัวร่องเลย
มึงตัวร่อง พ้นความหนีเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังมาถึง เนี่ยไต่ทางมันเฮ็ดหยัง
เฮ็ดที่เลย
เอ้ย ไปเอาเฮ็ดมานำไต่ทางมัน มีคนขาว เหี่ยวเห็นเหี่ยวเห็นเอามาข้างพี่ มันก่อมาอย่างนี้
มือแล้ว
ไม่ใจยังหลอกคนบางนั้นบางนี่อยู่ขาวอยู่ ไม่
หมดมันห้าวะ
ผ่านแล้วครับผมผ่านครับ
ขั้นแดงกันดีเจนมาขั้นแดงกันทัน
ว่ารถกูเป็นอย่างน้องงูลงมานั่งไม่รถกูเป็น
หยุดโปรแกรมกันเดียว
ไอ้ตัวหลุดอยู่ละดิโย
อ่องแห้งแล้วกัน
ตาย เดี๋ยวมันตัวตก
ไอ้เอาไป
ถูกต้องอีก
เดินทางมันครับ
ไปไป